ตำว่านบ้านเป้านะครับเนี่ยอร่อยมากนะ
มองปลายป
ลองกินดูก่อนีตำแตง
ขาวตาเหี่ยวอำหันน้องในใจคือเสือ ยานใกล้ใจหึงในเยา
มันตำนางตั้งอ่ะคือหวาน
มองไปสู่น้องก็ไหลต
อ๋อ ใส่หลายน้ำตาลอะไรเนาะ
ังเฮยอยากเจอ อำหัน น้องคืนปอกมาเพียว อยากเจอสายเตก็มองเปิดสู่น้องใน
ใส่น้ำตาล น้ำลายไหลแล้ว
ไหลตางเฮอเจอ
<laughs> ใส่อินก็ได้
ไหลตางมองเจอมองเปิไหลไหล
เฮ็ดอร่อยอร่อย เดี๋ยวล่างอันนี้ <laughs>
อำหันน้องก็หลายปีปนมาเยาเมื่อเร็วไหน
ตามสบายนะครับ
สู่น้องอยู่กินเจิงหือ
กินอะไรครับมันฝรั่งทอด
ส่งสู่น้องวนถึงใจเหมือนใจวนถึงสู
นี่ครับอย่างนั้นมาใส่นั่น น้ำตาล่
อำหั
โจบาป่องมั้ง
นสู่หนึ่งแก้วก้อยก่อ
<laughs> ยังครับ กุ้ง
ใจอ่อนใจ
แห้ง เอาครับสองหวยก็อะไรเยอะ
ในเต
นี่นะ
ยองกอบมาเยา ขันสู่น้องปอกขึ้นมาหาใจ
ตำส้มไต้ใหญ่แน่ ชูรสใส่อินก็ได้โอเค
เมื่อเลี้ยวในใจมองไปสู่น้องเออน้องอ่อนเอ๋ย
เออกะปิก็ใส่นะ ครับผมปลาไหล
มองปลายปีขาวตาเหี่ยว
อ๋อ
อำหันน้องในใจคือเสือ ขาดยานใกล้ใจหึงในเยา มองไปสู่น้องก็ไหลตั้งเฮยอยากเจอ อำหัน น้องคืนปอกมาเพียว
ครับ เขามีที่นี่ก็มีเหมือนกันทุกที่แหละ
อยากเจอสายเตก็มองเปิดสู่น้องใน
อันนี้เขาไม่ใส่ส้มตำคนเนาะ
ไหลตางเฮอเจอ
ใส่ได้ใส่
ไหลตางมองเจอมองเปิไหลไหล
เอาพริกกี่ลูก พริกใส่กี่หวย หลายหวยจังเพชร
อำหันน้องก็หลายปีปนมาเยาเมื่อเร็วไหน
เฮ้ย เออสามหวยแล้วนั่งอ่ะ <laughs>
สู่น้องอยู่กินเจิงหื
เอ้ย สามหวยก็พอแล้ว10หวยกินไม่ได้
อส่งสู่น้องวนถึงใจเหมือนใจ วนถึงสู่
ฝีมือสาวนะสาววันเป้านะเนี่ยอร่อยมากนะครับ
อำหันสู่หนึ่งแก้วก้อ ก็
แมงครบอ่ะ
ใจอ่อนใจในตีตียองก็ไม่เยา ครันสู่น้องก็คืนมาใจ
ตำครึ่งก่อนครับ แล้วค่อยใส่แตง
เมื่อเลียวในใจมองไปสู่น้อง
ผัก
น้องอ่อนเอ๋ย
เนี่ยจะกินข้าวนมเอาเลยกินข้าวนมอะไร เดี๋ยวผมหาเดี๋ยววันแป๊บนึง กำลังดูก่อนว่าเขาใส่อะไร
ฟานต้ามันมีใส่ น้ำ
น้ำแข็งอ่ะ
ในตู้เย็นมีไหม
มีในตู้เย็น ตู้เย็นเสียบ
กับเพื่อนเพื่อนเดิมมีอยู่
ตู้เย็นเสียบตั้งเดิมมีเหรอ
อ่าแบน่ะ อ่า
มันมีน้ำแข็งไหม
มีน้ำแข็งก็มี
อ้าวเดี๋ยวกำกับโซ่มาเลยกำนะ
ตั้งเดิมมีเหรอ
กำมาซื้อมากำ
เอาที่นั่นบ่
ครับไปเก็บข้อมูลส้มตำนั่น จือฉังว่าก้นตำส้มตำเนี่ย
ซื้อน้อยวะนางน้อย
นางน้อยอ๋อถามว่าจือนางลาทางงานนะ <laughs> ส่วนมากที่นี่ก็จือนางลานะ
ช่วงซื้อยังก็มี
ยังมีนะ
มันจะเลิกจากซัก
สับแตงเนี่ยสับแบบนี้ก่อน <laughs> โอ้โห
นี่เขามี
เจ็บข้างนอก
กำห่อซื้อมาครับนะซื้อตินเดอร์มานะน้ำโคก แพนต้าสีเขียว <laughs> เปิดร้านถึงวะเนี่ย
โอ้ปวดท้องอ่ะ
หลายๆปีแล้ว
4 ปี 5 ปีอยู่เนาะ
อ๋อ
ใครว่าเนาะพี่ออมเนาะ
นั่นนะ
ก็นั่นน่ะ4 ปี 5 ปี
ยังไม่ได้จิ้มเลยกันเลยเดี๋ยวมาจิ้มครั้งแรกนะ
เราเห็นหวานเนี่ยที่ไหนก็
<laughs> เฮ็ดหวานๆนะ ตีลังอะแน่ ใจก้นอกก้นออกกองอู้แน่ลังกูก่อนแน่
อ๋อเมื่อวานนี้
เต้นะ โอ้น้ำลายไหลเนี่ยส้มตำ <laughs> ตำแตง ตำแตงวันเป้า อย่างก่อนเนี่ยนางน้อยเนี่ย
อ๋อ
นางนูนนะนางน้อยครับเจ้าเนี่ย
นางน้อย
ฮะ
นางน้อยมัน
นางน้อยอ๋อ
ชิมตัวอีกหน่อยพี่
จุดจิ้มเด้อ ก้นต่ำมันจิ้มเด้อจิ้มเลยเนี่ยโซ่ฝีมือนี่ครับ
อ้าวแรงค่ะพี่จิ้มด้วยเลยพี่จึกจืกกับพวกนี้
อ๋อจิ้มเดียวจิ้มเดียว ตักใส่บานก็แล้วอะนั่นก็
นั่นก็เนาะ
ตักใส่บานในช่วยก็โอเคว่ะ หน้าตาส้มตำจะเป็นแบบไหนนะ
คือมันก็มีเจนเพราะว่าบ้านเย็นเนาะ
ฮ่า
อันหมดก็มีอ่ะ
อย่างบ้านที่นั่นเนี่ย
ส่งก็มีอ่ะ
อ๋อ อันดับที่ออกคือตั้งลูกเลยตุ้ยเนี่ยขาดสักอย่างหนึ่งผมแล้วเนี่ยในกัน
อะไรอ่ะ
ครับสู้เองครับ อ๋อ นี่ครับ ยังไปจี้เด้อ เปิ้นใส่ อ๋อ ถั่วเลียนกุ้งมันเนาะ นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ อย่างเนี้ย
แล้วอ่ะ
อ๋อครับ สู้สู้สู้ กำ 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 กำครับ หนึ่ง สอง สาม
ก็มาเตะลุง
ครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตชิมดูนะครับ ครับ วันนี้ก็มาขอชิมส้มตำของสาวบ้านพร้าวนะครับ ชื่อนางน้อยนะครับ ดูก่อนนะครับ แซ่บแค่ไหน น้ำลายไหล วู้ นี่ครับ อาโล หวานเลยเด้ สุดยอดนะครับ ส้มตำร้านนี้ ถ้ามาเที่ยวบ้านปล้องบ้านพร้าวนะครับ อย่าลืมมาชิมดูส้มตำของร้านนางน้อยนะครับ สุดยอดครับ ผมชอบมากครับ อาโลโล อาโล หวานได้เลยครับ โอ้